Steam พุดดิ้งนะครับมักอบในพิมพ์ลักษณะแบบนี้ครับคล้ายๆซูเฟ่จะต้องทนความร้อนได้นะครับซึ่งปกติแล้วเขาก็จะมีตัวซอสนะครับบางครั้งก็อาจจะเป็น maple syrup เป็นคาราเมลหรืออะไรก็ตามใส่ไว้ที่ก้นก่อนที่จะใส่ตัวส่วนผสมลงไปเพราะว่าเวลาที่เราอบเสร็จใช่ไหมครับคว่ำออกมาสวยเลยซอสอยู่ด้านบนแต่สำหรับผลวันนี้พิเศษมากกว่าซอสผมเลือกที่จะใช้แยมที่มีคุณภาพแล้วก็เนื้อผลไม้เยอะๆนะครับตัวนี้ฮะนี่จะต้องบอกว่าเป็นสตรอเบอรี่นะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะครับแยมตัวนี้ไม่มีส่วนผสมจากน้ำตาลเลยครับเพราะฉะนั้นความหวานของเขามาจากผลไม้ล้วนๆเลยครับก่อนที่เราจะใส่แยมลงไปในพิมพ์นะฮะผมจะขอทาเนยในพิมพ์ของเราบางๆก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะใส่แยมลงไปครับ สำหรับตัวพุดดิ้งนะครับแป้งอเนกประสงค์กับผงฟูแล้วก็ร่อนเขาครับหลังจากนั้นนะฮะเราก็จะเอาเนยครับแล้วก็น้ำตาลครับ สองอย่างนะครับไปตีให้เข้ากันดีครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะใส่ไข่ลงไปครับเดี๋ยวพลปอกไข่ไว้ก่อนนะครับแล้วก็ใส่กลิ่นวานิลาลงไปเล็กน้อยนะครับผสมไปกับไข่เลยก็ได้ครับเสร็จแล้วนะครับ เราก็ใส่ลงไปในเนยน้ำตาลนี่แหละครับแล้วก็ตีให้เข้ากันดีครับ แล้วล่ะครับ ตอนนี้นะครับเราจะเอาทุกอย่างมาผสมให้เข้ากันดีนะครับโดยจะใส่แป้งกับน้ำสลับกันนะครับขอให้เราเริ่มต้นด้วยของแห้งแล้วก็จบด้วยของแห้งครับโดยที่ครั้งแรกเราก็ใส่แป้งลงไปก่อนประมาณเศษ1/3ครับเราก็ใส่ของเหลวลงไปครึ่งเดียวครับ ของเหลวครึ่งแรกลงไปแล้วนะครับเราก็ใส่ แป้งส่วนที่2ลงไปครับ แป้งส่วนที่2เข้ากันดีก็ใส่ของเหลวที่เหลือลงไปเลยครับเมื่อของเหลวส่วนที่2เข้ากันดีแล้วนะครับเราก็ค่อยใส่แป้งส่วนสุดท้ายลงไปครับ เคาะเล็กๆนะครับให้หน้าเขาเรียบ เราจะนำเขาเข้าอบเป็นเวลา 25 นาทีครับ เรื่องของเวลาก็ขึ้นอยู่กับขนาดพิมพ์ที่คุณผู้ชมใช้ด้วยนะครับ เราก็เอาขึ้นมานะฮะแล้วก็พักให้เขาคลายตัวให้อุ่นขึ้นเล็กน้อยนะครับ พลโรยไอซิ่งนิดหนึ่งนะครับให้สวยงามเรียบร้อยแล้วครับพุดดิ้งอุ่นๆอีกรูปแบบหนึ่งของพุดดิ้งนะครับที่อบในน้ำร้อนแจม steam พุดดิ้งครับ